สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับ The Cool Games เป็นครั้งแรกเลยนะครับ นี่เกมแรกที่ผมจะมาอัดในวันนี้เลยครับ Tom and Jerry Joyful Interaction เอา <laughs> มีเพื่อนเชิญผมมา อ่ะ เล่นด้วยแล้วกัน สร้างห้องซะด้วย เฮ้ย อยากเป็นฮานาโอ้ ซื้อก็ได้วะ เอาบอทมาด้วยเหรอ เฮ้ย ผมได้เกมนี้มาจากพี่SoraMixนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงมุมๆแล้วกันนะ นี่เลยนะครับ พี่SoraMix ติดตามเขาด้วยนะครับ ฮัลโหล เริ่มได้ยังเนี่ย อืม เริ่มเบื่อนะ ฮัลโหล เพิ่มบอทมาด้วยเหรอ จี จี ว้าว นี่ ตัวผมก็มีแค่นี้แหละครับ กระจอกงอกง่อยมากๆ อืม มีเจอรี่สวินสองตัว เอาเจอรี่ธรรมดานั่นแหละ โอ้ เนี่ย ผมยังไม่มี skill นกหวีดนะ skill นกหวีดมันต้องเลเวลสิบแล้วก็ทำ quest นี่ อืม จี จี เลย เอาเวรละลืมจัดการ์ด ไม่เป็นไรเราเทพพอ อีอี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
猫和老鼠欢迎你。
อ่านภาษาจีนไม่ออก เอาอันนี้แหละ มั่วๆไป
猫已到达现场。
ว้าว ด่าเรือยอส หรือเปล่านะ อืม มีแจกันเลย ไอ้แจกันนี่เราสามารถใช้ปลาใส่แมวแล้วทำให้แมวสตันได้นะ แมวมันจะมึนนิดนึง อืม วิตรงนี้มียาล่องหน วิเห็นตำแหน่งแมวแล้ว อุ๊ย อี เอ็กซ์ พี นี่ มันจะทำให้เราอัพ skill ได้นะครับ เค้ก อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอย่าละละ อืม มีทอมอยู่ตรงนู้น ไอ้ หวัดดีเป็ดน้อย นายหายไปไหนแล้ววะเป็ดน้อย เฮ้ยนาย เอาเป็ดน้อยหายไอ้หวัดดีเพื่อน หรือว่าบอท
出动，搬运奶酪。
อ่ะได้ละนี่มีการ up skill เหมือนเกมไหนวะ อืม ไม่รู้เลยโอ้โห ของโคตรดีเลยนี่
队友被抓住。
เออเริ่มมาเรียบร้อยเพื่อน ไอ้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 ไปไหนแล้ว อันนี้ ไม่ต้อง
被绑
อือ
队友被救下。
ไปเร็วเพื่อน ยิงอย่าละละไอ้ ไม่นะมันได้ปืน เออจีจี ช่วยก่อนดิเฮ้ยพวกบอสมาช่วย เกลียดบอทเกมนี้ ช่วยแล้วเพื่อนเฮ้ยไปแล้ว ไม่อยู่แล้วไปแล้ว อย่านะ ได้แจกันมาแล้ว อืม เอา จีจีไม่โดนหรอกอีอี อะไร นี่เห็นไหมครับถ้าเกิดปลาพวกแจกันอันใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ใส่แมวแมวมันจะสตันนะ นี่ ผมอาจจะ up skill โง่หน่อยขอโทษมากขอโทษอย่างมากๆครับ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ skill เลย ว่าแต่ทำไมชิ้นยังไม่ได้สักก้อนเลยมั้งเนี่ย จี จี วิ ปืน เหลือเหลือกระสุนเท่าไหร่ นะเหลือกระสุนเท่าไหร่อุ้ยสี่นัดเออใช้ได้อยู่
队友被抓住。
ไม่นะ ฮัลโหล นี่แน่ ทนไม่ไหวแล้วนะ นายทำไมนายชอบจับเพื่อนเราไปจังเลย
队友被绑上火箭。
นี่แน่เอาไม่โดน นี่แน่ <laughs> ช่วยดิ
队友被救下。
สวย ไงหวัดดีเป็ดน้อย อืม นี่อันนี้ทำให้แบบตาบอดนะ แป๊บนึง ไม่ดันชีสล่ะเฮ้ย ผมลืมบอกไปนะครับถ้าเกิดเกมนี้เวลามันหมดมันก็จะ แมวจะชนะทันทีเลยครับเนี่ยครับเห็นเห็นเวลาข้างบนไหมครับที่เหลือแค่เจ็ดนาทีครึ่งเนี่ยครับ อย่าตามมา จี จี ชีสยังไม่ได้สักก้อน เฮ้ย ได้ก้อนหนึ่งแล้วนี่หว่า
队友已推入奶酪。
เออ ได้สองก้อนแล้ว ไม่น่าพูดเลย ไอไอชีสอีกก้อน อิบ โอ้โห หยุดนะ วิ่งไปแล้ว เอฟ เอฟ เอฟ
队友被抓住，
เอฟ เอฟ เยอะเจอ
救命啊！队友被绑上火箭，队友被放飞。
ไม่นะเพื่อน จี จี ไม่นะ อย่าโกรธเราเลย ทอม อย่าด่า วางชีสดิ เฮ้ย แจกกัน มีทอมอยู่ไหมวะ ไม่มีแล้วไป เอาเอา อืม กินยาดิ เออ มั่ว เหลือแค่บอดแล้ว จี จี เพื่อนมันบินขึ้นหวันมาแล้ว มา มาดันดิ เฮ้ย ใครมันปาแจกันมาวะ ทำไมเหนื่อยใจกับบอดจัง ดูดูดูแค่นี้มันยังวิ่งติด โอ้ จี จี เอ้า
队友已推入奶酪。
แม่มีการล่องหนเนี่ยเกรียนจริงเลยนะเรา มา ไป ใกล้จะหลุดแล้ว เฮีย เฮ้ย มันจะต้องตามมันแน่ๆ ไปแล้ว มาดิครับ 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 เอ๊ะไม่น่าซ่าเลย ไม่นะ บอท จี จี ช่วยหน่อย ช่วยดิ เฮ้ย เกลียดบอทเกมนี้ ที่เหลือก็แค่รอความตายใช่ไหมเนี่ย ไม่กดก็ได้วะ ยอมรับความตายแล้ว เกลียดบอทเกมนี้
队友被抓住。
จีจี จี จี รอเลย ลาก่อยโลกใบนี้ ถึงเวลาขึ้นไปสำรวจอวกาศแล้ว
队友被绑上火箭。
เฮ้ย ยังมีหวังอยู่ มีบอทอีกตัวหนึ่งมา ไปไหนของมันวะเฮ้ย ลาก่อยโลกใบนี้ ไปสำรวจอวกาศกัน เย่ พอเลย พอเลยไม่รู้ละ สำหรับ The Cool Game ในวันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ผมด้วย สำหรับวันนี้ไปละ จี จี